ตอนนี้นะคะ ถ้าข้างหลังก็จะดูมืดๆนิดนึงนะคะ แต่พอสวิง เดี๋ยวสวิงให้ดูจะเห็นท้องฟ้า ท้องฟ้ายังสว่างอยู่เลย อยากเป็นท้องฟ้าที่ clear sky <laughs> มากๆเลย จริงๆแล้วตอนนี้ เวลาคือ 4 ทุ่ม เกือบจะ 4 ทุ่มแล้วแหละ นะคะ นี่ เดี๋ยวเอา เด็กน้อยวิ่งไล่กันสนุกเชียว ให้ดูเวลานะคะ ตอนนี้คือ 9:51 p.m. นะคะ วันอังคารที่ 21 จูนนะคะ คือวันนี้ที่ทำวิดีโอให้ดูก็เพราะว่า จะ 4 ทุ่มแล้วอะค่ะ แล้วก็ท้องฟ้านะ ท้องฟ้ายังแจ่มแหลมอยู่อย่างนี้อยู่เลยค่ะ เกือบจะ 4 ทุ่มแล้วนะคะ เพราะอะไรวันนี้เป็นวันเขาเรียกว่า SOLSTICE นะคะ SOLSTICE SOLSTICE ดูปากแพทนะคะ SOLSTICE นะคะ ก็จะเป็นวันที่ พระอาทิตย์อยู่ไกลเส้นผ่านศูนย์สูตร นะคะ ไกลที่สุดเลยทำให้ช่วงกลางวันของวันเนี่ยเป็นวันที่ยาวมาก ฉะนั้นก็คือวันนี้จะเป็นวันที่ เรามีกลางวันช่วงเวลากลางวันยาวมากนะคะ You wanna say hello?
Hi.
กลับมาอีกรอบค่ะ แต่กี้ทักทายเด็กน้อยกันไปนะคะ ก็ โอเค ท้องฟ้ายังสดใสนะคะ Clear sky and the time is, let me show you. Okay, let me just get this in the way. The time is about 10 p.m. on June 21st, Tuesday. Yeah. วันที่ 21 มิถุนายนนะคะ ก็จะเกิด ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า พระอาทิตย์อยู่ไกลจากเส้นศูนย์สูตรมากที่สุด เลยทำให้เรามีช่วงกลางวันเป็นช่วงที่ยาวนะคะ เพราะฉะนั้นคือเมื่อเช้าเนี่ยพระอาทิตย์ ก็ จะขึ้น ช้า นิดนึง ก็ประมาณตี 5อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ จะตก ช้า นะคะ เนี่ยประมาณ 4 ทุ่มพระอาทิตย์ก็ยัง ไม่ตกดีเลย ฟ้าก็ยัง แล้ว ก็จริงๆอ่ะฟ้าก็แลบอย่างนี้มาได้สักพักแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นช่วงซัมเมอร์ แต่เนื่องด้วยตามหลักดาราศาสตร์อะค่ะ วันนี้ก็เป็น officially the beginning of summer นะคะ แล้วก็ record ไว้ว่า ส่วนใหญ่ทุกปีนะคะ ประมาณวันนี้ค่ะ 21 มิถุนา ที่อเมริกาเนี่ยก็จะถือว่า เขาก็จะเรียกว่า solstice นะคะ solstice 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 เป็นวันที่ มีช่วงกลางวันนานที่สุดในรอบปี ส่วนช่วงปลายปีนะคะก็จะมี ช่วง December นะคะวันที่ 22 December นะคะ ที่จะมีช่วงกลางวันสั้นที่สุด ของปี นะคะ โอเค ตอนนี้ก็เทียบเวลาให้ดู สี่ทุ่ม 3 นาทีนะคะ ฟ้าก็ยังแหลมอยู่เลย จริงๆก็ ฟ้าก็แหลมอย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าตามหลักดาราศาสตร์ก็บันทึกไว้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะว่า วันนี้เนาะของทุกปีก็เป็นวันที่ เป็นช่วงกลางวันที่ยาวที่สุดของปีนะคะ โอเค ยุงเริ่มมาแล้วแหละ <laughs> งั้นขอกลับเข้าตึกก่อนละกันเนาะ แล้วก็ ฟ้าจะมืดกี่โมงเนาะไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า <laughs> ยุงมาแล้ว <laughs> เขามาตอมเราแหละ เราอยู่ใกล้ไฟ ให้ดูฟ้า เนี่ยนะคะ ฟ้าอีกรอบหนึ่งก็ ยังแหลมอยู่เลย เทียบเวลาให้ดู 4 ทุ่มค่ะ โอเค ไม่รอแล้ว คิดว่าน่าจะสักพักหนึ่งแหละค่ะ กว่าฟ้าจะมืดสนิท โอเค วันนี้ก็ส่งทุกคนเข้านอนก่อนนะคะ แพทไม่รอแล้ว มืดแล้ว แล้วก็ยุงมาแล้วด้วย เห็นหน้าแพทไหมเอ่ย โอเคค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย